พาเทียบกันครับ ใครกำลังลังเลนะ ระหว่าง หนึ่งจุดแปด ตัวสปอร์ตนะครับ เบนซินล้วนนะ ฟังก์ชันดีๆ แบบนี้ สิ่งที่รถคันหนึงมันควรจะมีคันนี้มีครบครับนะหรือตัวท็อปไปเลยนะครับ หนึ่งจุดแปด HybridHigh นะครับ ปี สิบเก้า เดือนธันวาจด ยี่สิบ นะครับ ฟังก์ชันครบนะครับ top option ของของอัลติสเขานะป้ายแดงล้านกว่าบาทตอนนี้ ห้าแสนกว่าบาทนะครับ ใครกำลังลังเลนะ ไม่ว่าจะเป็นเบนซินล้วนนะครับ เครื่อง พันแปดร้อย ตัวสปอร์ตปี ยี่สิบสาม หรือ HybridHigh ท็อปสุดสีดำนะครับ คลิปนี้เทียบให้ดูละเอียดเลย สนใจอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจอัลติสมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งครับเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถอัลติสมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้มีอัลติสครับให้พี่ๆรับชมรวมๆกันอ่ะ ห้าสิบถึงหกสิบ คันนะ แล้วช่วงนี้ครับได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยครับ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ สี่ ปีนะ ถ้า ห้า ปี สองจุดหกเก้า ครับ ถ้า หก ปี สามจุดสามเก้า ถ้า เจ็ด ปี สี่จุดสี่เก้า rate ราคาที่ผมจะพูดในคลิปนะ สอง คันนี้เอามาเทียบเอามาเปรียบเทียบกันนะจะเป็น rate ผ่อน เจ็ด ปีนะครับ อย่างคันนี้คันแรกครับ New Altis หนึ่งจุดแปด Sport ครับ ปีโคตรใหม่ผมบอกเลยคันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะตอนออกใหม่ป้ายแดงเนี่ยประมาณ แปด อ่า เก้าแปดเก้า นะครับ ตอนนี้ราคานะอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะไม่ แปดหมื่น กว่าๆครับอ่าอาจจะมองว่าใช้งานอาจจะเยอะนิดนึงนะ มันก็เฉลี่ยใช้งานเดือนละสัก สามพัน กว่าโลอะนะครับ ถามว่าเยอะไหมก็จริงๆมันวิ่งได้เยอะกว่านี้นะครับ ใครสนใจคันนี้ warranty ศูนย์ยังอยู่เลยนะ warranty ศูนย์ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะ ตอนนี้ warranty ศูนย์ยังอยู่เลยนะครับ อยู่อีก สาม ปีกับอีกประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าโลอะนะครับ ได้เป็นทะเบียนชลบุรีนะ แต่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นทะเบียนกทมให้ run เลขใหม่ครับ ฟังก์ชันดีนะครับ ฟังก์ชันที่มันควรจะมีในรถสักคันนึงอะนะ ตัวสปอร์ตคันนี้มีให้นะครับ คันนี้ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย นะครับ เจ็ด ปีนะ ผ่อน หนึ่งหมื่นเก้าร้อย หนึ่งจุดแปด สปอร์ต ปี สองพันยี่สิบสาม ได้สีขาวมุกครับ ส่วนอีกหนึ่งคันนะครับ จะเป็น Altis ครับ หนึ่งจุดแปด HybridHigh ท็อปสุดของรุ่นนะเป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ครับ สิบเก้า แบบเดือนธันวานะครับ แล้วก็ออกจากป้ายแดงตอนปี ยี่สิบ มันเลยเป็น สิบเก้าจุดยี่สิบ นะนะครับ แต่คันนี้นะครับ ไมล์ประมาณ หนึ่งแสน กับอีก เก้าพัน ถามว่าเยอะไหม จริงๆก็ไม่ได้เยอะ เฉลี่ยใช้งานต่อเดือนต่อปีดีกว่า ปีละประมาณสัก สองหมื่น นะครับ ถ้าต่อเดือนก็ประมาณเดือนละ พันแปดร้อย นะ ก็วันละ หกสิบ โลนะครับ แล้วคันนี้คุณได้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสาม โลลิตร อ่า แต่ถ้าเป็นสีขาวอันนี้ประมาณ สิบเจ็ด โลลิตรนะ สิบเจ็ด โลลิตรกับ ยี่สิบสาม โลลิตรครับ นะ คันนี้ตัวท็อปครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็ผ่อนประมาณ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ ฟรีดาวน์นะ ผ่อนดอกเบี้ย สี่จุดสี่เก้าเจ็ด ปีผ่อนแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาท คุณได้ top option นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูกันนะว่าคันไหนมันน่าใช้กว่ากันนะ คุณสนใจคันไหนนะครับคอมเมนต์มาบอกได้นะครับคอมเมนต์มาบอกได้นะครับสนใจสีขาวตัวสปอร์ตปี ยี่สิบสาม นะครับหรือ HybridHigh นะครับปี สิบเก้า นะออกป้ายแดงปี ยี่สิบนะสิบเก้า ธันวานะจด ยี่สิบ นะครับคันนี้ก็ได้นะครับดอกเบี้ยทุกคันนะครับช่วงนี้ขอเป็นปี สิบเก้า ขึ้นไปเริ่มต้น สองจุดสามเก้า นะครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วประเทศออกรถได้ทุกอาชีพนะครับสนใจติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ ไลน์ครับ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง มีแอดนำหน้านะครับมาดูคันนี้กันก่อน ตัว หนึ่งจุดแปด Sport เนี่ยนะครับจุดเด่นของของเขาเลยนะเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย แบบเบนซินล้วนนะครับที่ ฟังก์ชันครบผมใช้คำนี้ดีกว่าฟังก์ชันที่มันควรจะมีในรถคันหนึ่งคันนี้มีครบนะครับมาเริ่มเริ่มที่ด้านหน้านะครับโคมไฟเป็น แอล อี ดี Projector พร้อมไฟ daylight หล่อๆแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็นี่ครับสันเหลี่ยมคมสวยๆนะสำหรับตัวฝากระโปรงนะครับกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถนะสภาพกริบๆครับประวัติศูนย์ warranty ศูนย์ยังอยู่อ่ะนะครับโลโก้โตโยต้าอยู่ครบๆครับโป่งซุ้มล้อข้างแนบชิดสนิทล้อนะได้ล้อแม็กครับนี่ได้ล้อแม็กลายนี้นะครับได้ยางปียี่สิบสองนะครับยางปียี่สิบสองอ่ายางปียี่สิบสามขอขออภัยนะครับรถสวยน่าใช้ครับได้ไปไม่ผิดหวังนะแล้วก็ล้อแม็กนะได้ลายนี้ดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะกระจกพับข้างแบบปรับไฟฟ้ามี blind spot นะครับเวลาใครจะมาแซงเนาะไฟส้มๆขึ้นเตือนแน่นอนนะครับสันเหลี่ยมคมนะครับด้านข้างสวยๆเลยนะครับได้รถสีขาวมุกครับสภาพดีนะยางมิชลินมานะคันนี้นะครับด้านท้ายครับไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะครับเป็น light guiding แดงๆแบบนี้นะสันเหลี่ยมคมสวยๆครับ กล้องมองหลังมีนะครับเซ็นเซอร์หลังมีให้อีกสองจุดนะครับสภาพดีครับกริบๆเลยมาเดี๋ยวดูครับโครงสร้างทางด้านหลังกันอ่าลืมลืมแจ้งเตือนไปนะทุกคันนะครับของบริษัทเพชรยนต์นะครับเรามีบริการตรวจรถให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดครับโดย Apple Auction หรือว่าชิคบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะอย่างคันนี้กระจกหลัง ไฟหลังนะครับของเดิมของแท้ซีลซิลิโคนสปอตเมนอาร์คอยู่ครบๆครับนี่หัวน็อตนะไม่มีรอยแกะขันไขขยับครับด้านหลังตรงนี้ซีลเรียบๆนะครับซีลเรียบๆสีเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอไม้กระจกเดิมแท้ทุกบานรอบคันสปอตเมนอาร์คคมๆชัดๆครับด้านหลังคันหลังตรงๆแบบนี้ นี่รถสวยสภาพดีนะครับล้อสำรองก็ได้เป็นล้อแม็กนะสำหรับ Altis ที่เป็นโฉม new นะครับแล้วอีกหนึ่งจุดเด่นเลยที่ไม่พูดไม่ได้สำหรับ Altis โฉมนี้ครับช่วงล่างปีกนกคู่ double wishbone นะครับแยกอิสระซ้ายขวาแล้วนะครับแล้วก็ได้เป็นโครงสร้างแบบ ที เอ็น จี เอ โฉมแรกครับ หนึ่งจุดแปด สปอร์ตครับรถสวยน่าใช้ได้ปีใหม่ๆปียี่สิบสามนะนะครับรถประมาณเกือบเกือบสองปีนะครับราคาแค่หกสี่เก้านะถูกกว่าป้ายแดงก็สัก สามแสนห้าหมื่น นะครับได้ไปไม่ผิดหวังครับสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับคุณจะฟรีดาวน์ก็ได้หรือคุณจะ มีดาวบางส่วนก็ได้แต่การันตีว่าได้ไปไม่ผิดหวังนะครับมาดูภายในกันนะครับมาดูภายในของตัวสปอร์ตคันนี้กันนี่ภายในกระจกเป็นแบบออโต้นะ one touch นะครับประวัติศูนย์เรียงครบแบบนี้นะครับมีใบประวัติศูนย์ครับแล้วก็ตรงนี้นี่หัวน็อตด้านข้างคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยับสภาพดีสติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบครับเบาะด้านคนขับเป็นแบบปรับไฟฟ้าพร้อมที่ดันหลังนะครับเบาะเป็น bucket seat สีดำผิวสัมผัส soft touch ครับมาดูภายในกันเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูไมล์แท้ไมล์เดิมนะไมล์แปดหมื่นแปดพันนะครับคันนี้ได้พวงมาลัย multifunction นะครับรับสายวางสายตรงนี้นะครับหน้าจอตรงกลางใหญ่ๆนะสำหรับตัวเรือนไมล์นะครับใช้งานง่ายครับคล่องตัวนะ push start แล้วนะครับแล้วตรงนี้นะครับมีเป็นกระจกที่ที่ปัดน้ำฝนนะเป็นแบบหน่วงนะตั้งหน่วงเวลาได้นะครับเป็นแบบไฟฟ้าหน่วงเวลาได้แล้วตรงนี้ครับนี่มี cruise control ให้พี่ๆแล้วนะครับ set cruise control ได้นะครับมีแท่นชาร์จไร้สายครับแอร์เป็นปรับดิจิตอลแบบ auto นะครับตรงนี้ก็มีโหมดต่างๆเนาะใช้งานได้ครับใช้งานง่ายนะครับ ยู ไอ ของ Toyota เวลาถอยครับมีกล้องถอยมีเซ็นเซอร์มีจอ touch screen ให้ครบแท่นชาร์จไร้สายนะเบรกมือปรับไฟฟ้าเบาะข้างๆแน่นๆตึงๆเบาะไฟฟ้าสำหรับคันนี้นะจะเป็นเบาะไฟฟ้าด้านแค่คนขับนะด้านข้างยังเป็นปรับมือครับแต่ถ้า HybridHigh คันข้างๆอ่ะได้ไฟฟ้า สองฝั่งเลยนะครับเบาะข้างหลังครับแน่นๆตึงๆนะครับอีกหนึ่งจุดเด่นของคันนี้คือมีแอร์หลังแล้วนะครับมีแอร์หลังนะแล้วก็มีเนี่ยที่วางแขนตรงนี้นะวางแก้วน้ำได้นะครับตรงนี้สามารถพับได้แบบนี้นี่ให้ดูนี่พับได้นะเบาะพับได้แบบ สี่สิบ หกสิบ ครับอเนกประสงค์นะพับแล้วก็เนี่ยยื่นมาข้างหลังให้เลยนะเผื่อเราจะวางของอะไรอ่ะพับได้สองฝั่งหรือจะพับฝั่งเดียวก็ได้นะตามตามที่ท่านใช้งานดีกว่านะครับคันนี้รถสวยน่าใช้ครับได้ไปไม่ผิดหวัง Altis หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะปีใหม่ๆนะไมล์ แปดหมื่น หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับคันข้างๆนะครับคันนี้ครับ Altis หนึ่งจุดแปด HybridHigh ท็อปสุดนะครับของห่วงโซ่อาหารของ Altis นะครับคันนี้อยู่ข้างบนสุดนะอยู่บนยอดพีระมิดนะตัวท็อปครับป้ายแดงออกมาล้านหนึ่งนะครับตอนนี้ราคาอยู่แค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน มันเป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ก็จริงนะแต่มันเป็น สิบเก้า ที่ผลิตเดือนธันวารถออกป้ายแดงอะตอนปี ยี่สิบ จดปี ยี่สิบ นะแต่ผลิตออกจากโรงงานนะเดือนธันวาปลายปีสุดๆอะนะครับแล้วก็ออกจากป้ายแดงปี ยี่สิบ นะตีว่าเป็นปี ยี่สิบ ก็ได้นะครับเวลาจัดไฟแนนซ์เขามองคันนี้เป็นปี ยี่สิบ นะของธนชาติโอริโคอย่างเงี้ยนะเขามองว่ามันเป็นปี ยี่สิบ นะครับนะไฟแนนซ์จัดได้ท่วมๆล้นๆฟรีดาวน์ได้คันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เก้าพันเก้าร้อย ครับอ่าฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับจุดนี้เดี๋ยวให้ดูนะจุดแตกต่างนะครับตรงนี้มันจะมีเซ็นเซอร์ซ่อนอยู่นะนะครับตัว HybridHigh เนี่ยนะครับก็คือมันจะมีแบบการการแจ้งเตือนมันจะชนหน้าใช่ไหมแล้วก็จะมีแจ้งเตือนการออกนอกเลนอะไรแบบเนี้ยนะครับมีให้นะนะครับตรงนี้ครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับปรับระดับได้อัตโนมัติครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกปรับระดับได้นะครับเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะสันเหลี่ยมคมสวยๆครับกระจกเดิมแท้รอบคันกุญแจสำรองครบครับคันนี้โป่งซุ้มล้อด้านข้างแนบชิดสนิทครับได้ยางนะรู้สึกว่าปีอะไรปียี่สิบสี่อ่ายางปียี่สิบสี่นะครับแล้วก็ล้อแม็กนะลายสวยๆดิสเบรกสี่ล้อครับนะโลโก้ไฮบริดครบครบ blind spot ข้างมีให้เหมือนกันนะมี blind spot ข้างเหมือนกัน สันเลี่ยมคมสวยๆ ใครอยากได้นะไฮบริดนะครับ หล่อๆ สักคันนะครับ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ไฟท้าย Full แอล อี ดี สภาพดี นี่ขนาดเป็นแรกรับเข้าใหม่นะ ผมว่าสภาพมันยังกริบอยู่เลยนะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังครับ ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสามจุดสาม โลลิตร top option มา ในเมื่อมันเป็นตัวท็อปเนาะ คุณคงอยากรู้ใช่ไหมว่าข้างในมันมีอะไรที่มันแตกต่างกับตัวอื่นบ้าง เดี๋ยวผมพาดูนะครับ นอกจาก blind spot ที่แจ้งไปนะ นี่มี cruise control นะครับ มาเดี๋ยวเข้าไปนั่งเลยนะ คันนี้ครับประวัติศูนย์ครบนะครับ เพิ่งเข้าศูนย์มายังไม่ข้ามหมื่นโลนะ เพิ่งเข้าศูนย์มายังไม่ข้ามหมื่นโลนะ แล้วก็ตรงนี้ครับคุณดูนะ จอเจอเนี่ยสภาพดีนะครับ ไมล์หนึ่งแสนเก้าพันนะพวงมาลัยหุ้มหนังเรียบร้อยนะครับเนี่ยมี cruise control ให้ เห็นสังเกตไหมมี สอง ปุ่มนี้เพิ่มมานะครับ มีเป็นเซ็นเซอร์การการชนแจ้งเตือนชนหน้านะแล้วก็จะมีการแจ้งเตือนการออกนอกเลนนะครับ มีให้นะนะครับ ไฟตรงนี้ปรับออโต้ได้นะครับสำหรับพวกไฟตัดหมอกนะ ไฟปรับระดับได้สูงต่ำปรับได้ครับ มี navi นะมีกระจกตัดแสงออโต้นะมีกระจกตัดแสงออโต้นะคันข้างๆเป็นอัตโนมืออยู่อันนี้อัตโนมัติคันเดียวเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับมี navi ให้นะครับเนี่ยมีเชื่อมต่อกับแอป T-Connect นะรถเนี่ยคุณสามารถลงไปลงทะเบียนเนาะเชื่อมต่อกับแอป T-Connect ของ Toyota ได้นะครับเพิ่มความปลอดภัยเพิ่มความสะดวกนะครับเวลารถไปอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยเขาก็เช็คได้เนาะนะครับคันนี้ครับเชื่อมต่อบลูทูธแรงต่างได้มี navi ครับและนี่มีกล้องถอยมีจอ touch screen ให้พี่ๆครบเหมือนกันนะครับแท่นชาร์จไร้สายมี นะครับ wireless charge นะเป็นระบบไฮบริดนะครับมอเตอร์ไฟฟ้าปั่นงานปั่นร่วมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อยซีซีเบาะข้างๆก็ไฟฟ้าแอร์แบ็กเจ็ดใบเหมือนกันนะครับแอร์แบ็กเจ็ดใบเหมือนกันนะครับรถสวยน่าใช้ครับได้ไปผมบอกเลยไม่ผิดหวังนะสำหรับ Altis คันนี้ หนึ่งจุดแปด HybridHigh นะครับเบาะหลังพับได้นะฮะนั่งหลังนั่งสบายนะครับเบาะหลังพับได้เหมือนกันนะเหมือนกับคันข้างๆเนี่ยอ่ะพับให้ดู นะครับพับได้แบบ สี่สิบ หกสิบนะมีที่วางแขนมีแอร์หลังนะครับอ่าคันนี้ก็แบบมี nanoe ด้วยนะลืมลืมพูดนะเป็นเขาเรื่องของอ่าประจุนะครับปล่อยประจุลบนะครับทำให้ผิวไม่แห้งแอร์ไม่แสบอ่ะนะครับมี nanoe ให้นะครับล้อสำรองเป็นล้อแม็กเหมือนกันแอร์หลังมีให้เหมือนกันช่วงล่างปีกนกคู่เหมือนกันนะครับฟังก์ชันครบ top option นะครับสำหรับ Altis หนึ่งจุดแปด HybridHigh ท็อปสุดของรุ่นนะครับอยากได้ Altis ไว้ใช้งานสักคันนะครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ก็น่าใช้วันนี้พาพี่ๆมารับชมทั้งสองคันหวังว่าจะชอบสักคันนะครับเราไม่ได้มีแค่สองคันนี้นะครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ผมมีคันอื่นผมมี จี อาร์ Sport ด้วยผมมี จี อาร์ Sport สีดำนะแล้วก็เดี๋ยวมี HybridHigh อ่ะที่เป็นสีขาวมุกก็กำลังจะเข้ามาไมล์ เจ็ดหมื่น ปียี่สิบเอ็ดคันนั้นจะ หกแสน กว่านะนะครับทักมาขอดูรูปได้นะครับใครอยากได้ Altis สักคันนะครับเพชรยนต์ราคาเริ่มต้นประมาณ สามแสน กว่าบาทผมมีตั้งแต่ปีสิบเจ็ดอ่ะจนถึงยี่สิบสามใหม่ๆแบบนี้นะครับสนใจรุ่นไหนคันไหนติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ ไลน์ครับ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง มีแอดนำหน้านะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ พี่ๆจะได้ไม่พลาดนะการอัปเดตรถสวยเข้าใหม่แบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมพาดูตรงนี้ก่อนนะครับก่อนจะปิดคลิปกันนะครับนี่สต็อกแน่นๆนะครับแคมรี่นะครับไฮบริดไม่ไฮบริดนะครับ สองจุดห้า พรีเมียมนะครับไฮบริดพรีเมียมนะหรือว่าไฮบริดธรรมดาก็มีรวมถึง Accord นะครับ Accord ผมมีทั้ง สองจุดศูนย์ ไฮบริดและ สองจุดศูนย์ Hybrid Tech ที่เป็นตัวท็อปนะครับนี่มี จี อาร์ เดี๋ยวให้ดู จี อาร์ นิดนึงนี่คันนี้ จี อาร์ Sport นะปี สิบเก้า ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับล้อจะได้เป็นลายนี้กระจังหน้าลายใหม่นะครับกระจังหน้าจะเป็นพิเศษนะเฉพาะตัว จี อาร์ นะไหนๆก็ถ่ายแล้วเนาะเดินมาโฉบนิดนึงนี่เบาะปรับไฟฟ้าด้านคนขับครับภายในจะได้เป็นดำแดงแบบนี้นะครับมันจะเป็นตัวแต่งตัวสปอร์ตแล้วเบาะก็จะเป็นคนละลายนะเบาะเป็นคนละแบบสำหรับ จี อาร์ Sport นะครับสนใจสามารถทักมาได้นะครับติดต่อหาผมได้โดยตรง ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยเข้าใหม่แบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ